สวัสดีค่ะ อุ๋ยลภัสสาฉลาดยิงค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้นะคะเมื่อปลายปี 58อะค่ะ อุ๋ยป่วยเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกลามมาที่ต่อมน้ำเหลืองแพร่กระจาย แล้วค่ะ ก็คือทั้งตัวแล้วตอนนั้นอุ๋ยก็คิดว่าอุ๋ย จะไม่รอดเหมือนกันนะคะ เพราะมะเร็งอะเนาะคำว่ามะเร็งใครๆก็กลัว แต่สุดท้ายแล้วคุณหมอรักษาอุ๋ย7 เดือน คีโมไป10 ครั้ง ฉายแสง 33 ครั้ง อุ๋ยรอดค่ะ อุ๋ยหาย คุณหมอจับมือปาฏิหาริย์มีจริง อุ๋ยรอดมา3 ปีค่ะ ใช้ชีวิตปกติเลยนะคะ3 ปีเหมือนคนไม่เป็นอะไร อุ๋ยก็มั่นใจว่าอุ๋ยหายแล้ว แต่อยู่ๆวันหนึ่ง อุ๋ยได้ไป สอนนักเรียนแพทย์ แล้วตัวเองอะค่ะค่าเลือดแบบว่าแปรปรวน แล้วตัวเองก็เหมือนล้ม วูบลงบ่อยๆ พักนั้นจะลูกวูบบ่อยๆ คุณหมอเลยต้องตรวจเลือดใหม่ทั้งตัว แล้วก็หาจุดตรงนั้นมันมาจาก อุ๋ยก็เป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายด้วยค่ะ อุ๋ยดูแลผู้ป่วยแบบจนผูกพันกับผู้ป่วยแล้วอะ รู้แล้วว่ามะเร็งตับยังไงก็ต้องตายค่ะ ไม่รอด อุ๋ยก็ ทำใจไม่ได้นะคะ เข้าวัดปฏิบัติธรรม นะตอนนั้นอุ๋ยบอกเลยว่าอุ๋ยทำใจไม่ได้ เพราะอุ๋ยมีลูก2 คน วันนั้นคิดว่าจะไม่รักษาอะไรเลย แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้ค่ะ ชีวิตเราถ้ามันมีขอนไม้สักขอนหนึ่งให้เราเกาะก่อนตายอะค่ะ ถ้าเรากำลังจะจมน้ำแต่มันมีขอนไม้ให้เราเกาะ ทั้งที่มันเป็นแค่เส้นด้ายบางๆ เพราะเราดูแลผู้ป่วยมาตลอดไม่มีใครรอดหรอกค่ะ และเคสตัวอุ๋ยเอง อุ๋ยถามคุณหมอว่า คุณหมอบอกอุ๋ยตรงๆเลยนะคะ เพราะอุ๋ยเป็นคนตรง อุ๋ยมีโอกาสรอดไหมคะ คุณหมอตอบอุ๋ยบอกว่า ต่อมน้ำเหลืองเต็มท้องขนาดนี้ คุณยังกล้าถามอีกเหรอว่าคุณจะรอดไหม อุ๋ยบอกตามตรง อุ๋ยปล่อยโฮเลย ตอนนั้นท้องใหญ่เหมือนคนท้อง9 เดือนนะคะ ไม่กล้าเดินออกจากบ้านก่อนนะคะ ไม่กล้าเดินออกจากบ้านเพราะมีแต่คนรู้เป็นมะเร็ง แต่ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นมะเร็งตับ อาการของมะเร็งตับ ตาเหลืองท้องโตตัวเหลือง แต่อุ๋ยทานพอลิตินไปได้แค่แป๊บเดียว ก็คือว่าท้องอุ๋ยยุบภายใน2 อาทิตย์นะคะ แล้วเสร็จแล้วพอทีนี้อุ๋ยก็ทานต่อมาเรื่อยๆ จน1 เดือนมั้งคะ คุณหมอตรวจค่าเลือด จากค่าเลือดสูงปี๊ด ค่าไตสูงปี๊ด กำลังจะต้องฟอกไตอะค่ะ ปรากฏว่าอุ๋ยไม่ต้องฟอกไต ค่ะ อุ๋ยก็ไม่ต้องฟอกไตนะคะ แล้วอุ๋ยก็ ค่าตับลดลงจนคุณหมอตกใจ นะคะ คุณหมอมองหน้ากับจอคอมพิวเตอร์ ทำหน้างงๆแล้วเหมือนพูดคนเดียวนะคะ เหมือนเป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ชี้เอาเมาส์คลิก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 แล้วก็ชี้ให้อุ๋ยดูว่า คุณมีหวังนะเนี่ย นั่นแหละค่ะทำให้อุ๋ยงงคุณหมอคนที่บอกอุ๋ยว่าคุณยังจะหวังอีกเหรอ คนเดียวกันค่ะ ขอบคุณพอลิตินค่ะ จริงๆค่ะ อุ๋ยต้องขอบคุณพอลิตินจริงๆที่เป็นขอนไม้ที่ทำให้อุ๋ยยึดอยู่ตรงนี้ได้